สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เป็นจังไดเนาะสัญญาณเสียงนะครับ บ่ได้ไลฟ์สดโดนนะครับ <laughs> บ่ได้ไลฟ์สดทางคอมพิวเตอร์โดนนะครับมื้อนี้เป็นการไลฟ์สดทางคอมพิวเตอร์นะครับผม เสียงเป็นจังไดสัญญาณเป็นจังไดเนาะครับผมเราฟังอยู่ไสคอมเมนต์ให้นะครับผม นะครับมื้อนี้มาตามคำขอตามคอมเมนต์นะครับ หลายท่านบอกว่าอยากให้เฮ็ดคลิปสอนง่ายๆเนี่ยสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครูเที่ยงสิมาพาเล่นเนาะเอาแบบง่ายๆนะครับ เอาแบบง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้น นะครับอาจสิผู้เล่นไปแล้วอาจสิคิดว่าโอ้ยมันง่ายโพดจังซี่นะ <laughs> นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านอีกเทื่อนึงนะครับเด้อนะครับท่านใดรับฟังอยู่ไสแน่กด เสียงชัดเจนป่ะครับกดหนึ่งให้แน่ครับ พี่น้องอะไรโทรมาเนาะนี่เนาะเดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่มโทรเข้ามานะครับเด้อ นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ บ่ท่านมีท่านผู้ชมเข้ามาจักคนนะครับตอนนี้ มื้อนี้หัวข้อก็คือเพิ่นว่าให้ ครูเที่ยงพาเล่นลายง่ายๆนะครับ ลายง่ายๆเอาลายเต้ยนี่แหละเอาลายเต้ยที่เรารู้จักเนาะ ลายเต้ยพม่านะครับนี่ เอาเสียงชัดเจนป่ะครับผมสวัสดีทั้ง5ท่านนะครับที่เข้ามารับชมตอนนี้นะครับตัวเลขขึ้นหาคนนะครับ ในช่อง ครูเที่ยง and ครู Channel เดี๋ยวเด้อผู้ใดโทรมาเนาะนี่เนาะ วางก่อนได้ครับเด้อรับบ่ทันรับสายนะครับ สิคือดีเจสมัยเก่าเนาะเว้าไปแล้วก็รับโทรศัพท์ไปเนาะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ลายเต้ยพม่าเนี่ยครับลายเต้ยพม่านี่ก็สิ อยู่ในสเกล A minor นะครับผม A minor นะครับประมาณนี้ ก่อนแรกเขาต้องรู้ก่อนว่าโน้ตนะครับสำหรับผู้ใหม่เลยนะครับนี่อันนี้สำหรับผู้ใหม่นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะเมื่อนี้หัวข้อคือการสอนเล่นลายเต้ยพม่าแบบง่ายๆนะครับจากเริ่มต้นนะหัวข้อว่าจังซี่นะครับก็คือ ผู้เริ่มต้นนี่จากเริ่มต้นหมายถึงผู้บ่ทันเป็นนะครับเริ่มต้นคือผู้บ่ทันเป็นหรือว่าผู้ที่ เพิ่งมาจับตัวหัวจะซื้อคีย์บอร์ดมาจังซี่ครับ เขาสิมาเริ่มจากไสไปไสเนาะครับริมขาวๆนี่ นะครับริมขาวๆทั้งเบิดนี่อันใดเป็นอันใดนะครับผม ชัดเจนครับสวัสดีครับผมนะครับช่องคุณวิจิตรนะครับพรหมสายบัวนะครับผมสวัสดีครับ ครับท่านใดอยากให้ คุณเตียงอ่านคอมเมนต์ พิมพ์มาด้วยครับเด้อ <laughs> นะครับอ่านคอมเมนต์ให้ทุกท่านนะครับผม A minor ก็คือโน้ตตัวลานะครับจะขึ้นที่ต้นโน้ตตัวลานะครับเขาจำยังไงเอาจำตัวดูก่อนครับ จำตัวดูก่อน นะครับเฮาอะไรเฮาเรียนดนตรีนะครับ สวัสดีช่องเอียงเนาะนี่ครับ คุณ NAV อ่านว่าเอียงเหรอครับ <laughs> คุณนอลบ่ครับอ่านผิดขออภัยครับด้วย Hello นะครับผมคุณได้กับ Hello นะครับ Good evening <laughs> สวัสดียามมื้อคืนแต่เพิ่นคือสิเป็นคนต่างชาติเนาะครับนี่นะครับผมอ่ะเขาต้องมารู้จักโดก่อนนะครับไล่โดก่อนนะครับโดเรมีฟาซอนลาทีนะครับมีอยู่7เสียงนะครับมันสิวนนะครับ โดเรมีฟาซอนลาที นะครับมีอยู่7เสียงนะครับแต่ว่าพอได้โดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมีฟาซอนลาทีโดมันก็สิไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเด้นะครับอันดับแรกเขาต้องรู้จักโดก่อนนะครับ โดคือตรงนี้ครับ ถ้าเป็นจังซี่สิสังเกตจากอีหยังแม่นบ่ครับ บรรยากาศเก่าๆกลับมาได้ครับเด้อตั้งแต่3ปี4ปีที่แล้วสมัย ช่วงโควิดนะครับครูเที่ยงก็จะไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันนะครับช่วงช่องใหม่ๆ ครับช่วงนั้นกำลังสร้าง เฮ็ดช่องใหม่ๆนี่โอ้ลง ไลฟ์สดทุกวันนะครับท่านใดที่เป็น FC ช่วงแรกๆนะครับเป็นผู้ติดตามช่วงแรกๆนี่สิเห็นบรรยากาศ เวลาประมาณนี้แหละครับสอนเสร็จแล้วเมื่อกี้เพิ่งสอนเสร็จนะครับ เพิ่งสอนแล้วนะครับครูเที่ยงก็สอนแล้วประมาณ3ทุ่มนะครับสอนส่วนมากเวลาสอนก็อยู่ที่2 ถึง 3ทุ่มนะครับผม สอนออนไลน์แบบใดวะดีครับสอนแบบนี้แหละครับ สอนออนไลน์ก็อยู่ในแบบเนี้ยนะครับท่านผู้ชมก็เห็นครูเที่ยงแบบนี้ นะเป็นการโทรวิดีโอหากันนะครับ call หากัน พาเล่นแบบนี้ นะครับผม อ้าวมาบอกกันต่อนะครับ โดเท่าไรโดเรมีเนาะครับโด โดเรมีฟาซอนลานี่ครับ เสียงลาเนี่ยครับตัวแรกเขาต้องท่องอธิบายโน้ตก่อนนะครับ เพราะว่าเขาโน้ตนี่ก็จะเป็นโน้ตไทยนะครับ โน้ตครูเที่ยงก็จะเป็นโน้ตไทยนะครับลาทีลาทีลาซอนนี่ครับวางนิ้วแบบนี้ครับให้นิ้วกลางเขาอยู่ตรงเสียงลาพอดีครับ นี่โดเรมีฟาซอนลานี่ครับตัวใดเป็นลาปุ๊บเอานิ้วกลางวางไว้ก่อน นะครับเอานิ้วกลางวางไว้เดี๋ยวขยับนิ้วไปทางซ้ายจังหน่อยครับ นี่ครับวางไว้แบบนี้ครับ ลาสิเอาลาหมองใดมันมีลาหลายหมองวะดีครับลาเนี่ยให้เล่นอยู่ที่ลาตัวที่2จากขวามือเข้ามานะครับ octave ที่2 octave คืออย่าง octave ก็คือจากโดไปหาโดนี่แหละครับ octave 1นะครับเขาเรียกว่า1 octave นะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดนี่1 octave ถ้าเลยจะเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีโดอันนี้2 octave นะครับอันนี้2 octave เพราะฉะนั้น เขาจะเริ่มที่ octave ที่2 octave ที่2คือนับมาจากขวานะครับ1นี่ octave ที่1นี่ octave ที่2นะครับ เอานิ้วกลางวางไว้เลยแบบนี้นะครับนิ้วกลางวางไว้ที่ลาเนี่ยครับ เอาง่ายๆนะครับเด้อ เอาบรรทัดแรกก่อนนะครับบรรทัดแรกลอลิงคือลาทอทหารคือทีนะครับทีจะเป็นนิ้วนางสิครับ นี่เอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาแค่2โน้ตดิครับ ลาทีลาทีลาซอน นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ1 2 3 3ห้องนะครับ ลาทีลาทีลาซอน เอาให้ได้ครับ เอาปากว่าไปพร้อม ลาทีลาทีลาซอน เวลากดนะครับ เวลากดนี่ถ้าผู้เริ่มต้นใหม่นี่ นิ้วอาจสิแข็งจักหน่อยนะครับ แต่ว่าพยายามคุมนิ้วอย่าให้นิ้วเฮาซี้ขึ้นทางฟ้าจังซี่นะครับ พยายามอย่าให้นิ้วเฮาซี้ขึ้นทางฟ้านะครับ พยายามให้นิ้วเฮาอยู่ที่ริมแบบนี้นะครับ อยู่ที่ริมแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าให้นิ้วขึ้นไปสูงหลายจังซี่นะครับ บางท่านอาจจะเอานิ้วขึ้นไปในริมแบบนี้ มันสิกดยาก มันสิแข็งนะครับเฮาเอานิ้วไว้จังซี่ ตรงปลายๆแบบนี้นะครับ สวัสดีทั้ง12ท่านนะครับผม <laughs> เราฟังจากไสกันแน่นอนนะครับ ขออภัยนะครับเด้อเสียงอาทิอันนี้จักหน่อยนะครับ เพราะว่า อาการหวัดเพิ่งหายไปนะครับผม เอาปากว่าพร้อมครับผม ลาทีลาทีลาซอนเอาว่าไปเรื่อยลาทีลาทีลาซอน เขาก็ว่าไปเรื่อยๆจนกว่าเขาสิคล่องนะครับ3นิ้วนี่ครับนิ้วกลางนิ้วชี้ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนี่ครับลาอยู่นิ้วกลาง ที นิ้วกลางอยู่ที่ลา นิ้วนางอยู่ที่ทีนิ้วชี้อยู่ที่ซอนนะครับซอนลาทีนี่ นะครับสี่นิ้วเนี่ยครับลาทีลาทีลาซอนเขาว่าไปเลยปานนี้พอถ้าเขาได้ท่อนนี้นะครับเขากลับไปต่อปานนี้ ลาซอนทีลาไปทีละสองห้องครับ ลาซอน นะครับ ลาซอนทีลา ว่าไปเลยครับลาซอนทีลาเขาก็ต่อครับบัดนี้พอแต่เขาได้ท่อนนี้เขาก็จะเป็น ซอนมีนะนิ้วโป้งมาเลยครับบัดนี้ ซอนมีเล่มไปยังไงบัดนี้มันเบิดแล้วมันบ่ครับมันสุดอยู่นิ้วโป้งมันบ่เขาก็เอานิ้วชี้เขาขามครับบัดนี้นิ้วชี้เขาขามไปกดเล เล นิ้วชี้ขามไปแต่ว่านิ้วโป้งอยู่หม่องเก่าเลยครับ เลมีเนี่ยมาจบอยู่นิ้วโป้งคือเก่า เห็นไหมครับเอาไหมนะครับซอนมีเลมีนะครับ เนี่ยเอาเทียละสองของครับซอนมีเลมี ซอนมีเลมี ซอนมีเลมีนิ้วโป้งอยู่หม่องเก่าเลยครับแต่ว่านิ้วชี้กดซอนแล้วก็ขามไปกดมีนะครับ เอามาขามไปกดเลบ่ผิดนิ้วโป้งอยู่ที่มีนะครับเอาไหมนะครับ เอาบรรทัดที่หนึ่งทั้งบรรทัดนะครับผมช้าๆนะครับ ลาทีลาทีลาซอนลาซอนทีลาซอนมีเลมี แล้วก็เริ่มใหม่ครับ นะครับเล่นไปเรื่อยๆครับ บ่ต้องฟ้าวนะครับสำหรับผู้ฝึกใหม่ครับผม เฮาเล่นให้ได้เทละวรรค เทละท่อนไปเรื่อยๆ เล่นไปเลยครับ สมมติว่าเฮาฝึกนี่ ถ้าคีย์บอร์ดเฮาอิเล็กโทนเฮามีจังหวะเฮาก็ลองใส่จังหวะเข้าไป ซ่าๆนะครับอันนี้คุณเรียกใส่จังหวะอยู่ที่ ความเร็วที่60นะครับความเร็วที่60 tempo 60เฮาสิขึ้นต้นไหนไว้เลยครับเฮา slow มา อันนี้บ่ทันใส่คอร์ดนะครับผมเอาแต่กลองกับเมโลดี้ก่อนครับ สองรอบนะครับบรรทัดที่1 2รอบนะครับก็คือลาที่ลาที่ลาซอนลาซอนที่ลาซอนมีเลมีเล่น2รอบนะครับเอาไหมครับพอกับโซโล่กลองขึ้นไหม มันจะขึ้นจังหวะที่ปก เอาไหมครับ1 2นะครับฝึกไปน้ำเลยครับ ถ้าท่านใดกำลังฝึกอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้กดไลค์5ท่านนะครับ สองรอบพอกับโซโล่กลองไหมนะครับมือซ้ายพยายามใช้มือซ้ายในการโซโล่กลองนะครับเด้ออย่าเอามือขวาไปโซโล่นะครับมือขวาเขาเอา เราคือเขาจะได้ฝึกแยกประสาทมือซ้ายมือขวานำนะครับ เอาไหมครับผม หนึ่งรอบ โซโล่ เดี๋ยววันนี้คุณเองอาจจะเอาแต่มือขวานะครับเด้อมือซ้ายอาจจะบ่ได้พาเห็ดนะครับ เอามือขวาปิดทำนองก่อนที่นี่เขาก็หยุดไว้ก่อนนะครับเขาก็มาบึ้งบรรทัดที่2มานี่ครับสมมติว่าบรรทัดที่1เราฝึกคล่องแล้วเขาก็มาฝึกบรรทัดที่2มานี่ โน้ตว่าซอนมีมี ซอนมีมี ซอนมีมีลาซอนมีตอนนี้ยังอยู่ในรูปนิ้วเดิมนะครับยังอยู่ในนิ้วเดิมอยู่ นะครับซอนมีมีลาซอนมีนิ้วกลางนิ้วกลางขามนี่ครับนิ้วกลางเด้อ นิ้วกลางขามไปกดเลครับเล เห็นไหมเอาแค่นี้ก่อนครับ ซอนมีมีลาซอนมีเล นิ้วกลางขามาเลครับ ซอนมีมีลาซอนมีเล ซอนเอาให้คล่องครับ ซอนมีมีลาซอนมีเลพอได้แล้วก็ นิ้วกลางเขาขามาอยู่เลนป่ะครับเมื่อข้ามมาอยู่เลปุ๊บนี่ นิ้วชี้เราก็จะมาอยู่ที่โดนิ้วโป้งก็จะมาอยู่ที่ลาได้ครับอันนี้เห็นป่ะครับมันเปลี่ยนเราได้ครับนี่ นิ้วเราเปลี่ยนรูปแล้วเปลี่ยนหรือว่าภาษาดนตรีคือ position นิ้วนะครับ ตอนแรกมันอยู่รูปนี้นะครับตอนแรกอยู่นิ้วโป้งอยู่มีป่ะครับนิ้วกลางอยู่ที่ลาสูงตัวนี้ นะครับ ปานี้พอแต่บรรทัดที่2เนี่ยซอนมีมีลาซอนมีเล เลปุ๊บนิ้วโป้งเขาสิมาอยู่เสียงลาตัวนี้ลาต่ำโดเลลาโด โดเลลาโดนะครับโดนิ้วชี้ครับ โด เลนิ้วกลาง ลานิ้วโป้งลา โด เอาท่อนนี้ก่อนครับ เนี่ย ไปเรื่อยๆครับ โดเรลาโดเขาเอาปากว่าด้วยเหตุผลที่เอาปากว่าไปนำแล้วก็นิ้วกดไปนำนี่นิ้วเฮาสิจำได้ว่านิ้วเฮาอยู่ตำแหน่งใดนะครับครูเที่ยงก็จะย้ำเสมอว่า ถ้าเราเอาปากพูดไปด้วยนะครับนิ้วกับปากเฮาเนี่ยสิจำนะครับเวลาเฮา เอาปากว่าโน้ตได้นิ้วเฮาก็สิไปนำปากเฮานะครับตอนนี้คือเฮาว่าเป็นโดเรลาโด โดเรลาโดบริต่อนะครับเรมีเลโดเนี่ยยังอยู่ในรูปเดิมนะครับเนี่ยยังบ่ได้เปลี่ยนไปใส่นะครับนิ้ว ถ้าเราวางนิ้วถูกนะครับนิ้วเฮาก็สิบ่ได้กระโดดไปกระโดดมานะครับมันก็สิอยู่ในรูปที่ เล่นง่ายนะครับต่อไปนะครับโดเรลาโดเรมีเลโดเนี่ยมาจบอยู่โดนิ้วสี่นะครับ เอาไหมนะครับบรรทัดที่2นะครับ อยู่ที่ซอนนะครับซอนนิ้วชี้นะครับนิ้วโป้งมาอยู่ที่มีเหมือนเดิมซอนมีมีลาซอนมีเลนิ้วกลางข้ามมา นิ้วโป้งมาอยู่ตรงลาโดเรลาโดเรมีเลโดเนี่ยพึงตรงนี้นะครับ จบบรรทัดที่2นะครับเมื่อจบบรรทัดที่2ปุ๊บ ก็ต้องกลับไปเริ่มเอาบรรทัดที่1ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ลืมนะครับเขาต้องกลับไปเริ่มเอาบรรทัดที่1มาบัดนี้ ยังไม่ได้ใส่คอร์ดครับผม เอาแค่มือขวาก่อนนะครับผม บรรทัด2เมื่อถึงตรงนี้นะครับปุ๊บหยุดไว้ก่อนส่วนเขาซ้อมจนได้คล่องแล้วไปบรรทัดต่อไปครับบัดนี้ไปบรรทัดที่ 3นะครับบรรทัดที่3เพราะบรรทัดที่3ว่าอย่างไรครับ ลาโด มันจะเว้นนะครับ ป๊อกเนี่ยห้องนี้มันจะว่างเห็นไหมครับห้องนี้ว่าง ห้องว่างคือจังหวะนั้นว่างบ่ต้องเล่นนะครับ โดเรลาโดเรมีเลโด ป๊อกเนี่ยมันก็สิว่างห้องนึงครับ แล้วก็ต่อไปลาโด เรมี เลมีนี่ครับ นิ้วโป้งกลับมาอยู่มีอีกแล้วทำไมนะครับลาโด เลพอเลปุ๊บนิ้วกลางนิ้วโป้งไม่มี ซอนลาซอนมีซอนเลเลเล เลเลเลสามตัวนี่เขาจะเป็นเลเลเล เลเลเลนี่ตัวที่สามเขาจะเอาเป็นนิ้วนางมานะครับ ลาเล เอาไหมนะครับ ลาโด เรมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล เลตัวที่สามเอานิ้วนางมาแทนนิ้วโป้ง นะครับอันนี้คือบรรทัดที่3นะครับลาโด เรมีซอนลาซอนมีซอนเลเลเล ที่นี่บรรทัดที่4ครับ ก็ว่างคือกันว่างหนึ่งจังหวะป๊อกลาเลแล้วก็ว่างนี่ครับตรงนี้เห็นไหมครับนี่ห้องแรกลาเล ป๊อกลาที เลคือนิ้วนางนะเมื่อกี้เขาจบอยู่นิ้วนางนะครับเสียงเล ลาเล ลาที ลาทีก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้ ลาทีลาซอน นิ้วชี้ข้ามไปกดซอน ลาซอนลาที เลนิ้วนางโดนิ้วกลางที ลานิ้วบ่ได้ยกไปยกมาอย่างนะครับ ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลาสองรอบครับลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโดทีลา โอเคครับจบละอันนี้คือจบทั้งหมด4บรรทัดนะครับบรรทัดที่1กับบรรทัดที่4เล่น2รอบเล่นอย่างละ2รอบนะครับ ทีนี้คุณจะลอง มาใส่ จังหวะนะครับ รอบนี้ใส่คอร์ดไปนะครับแต่ว่าท่านไม่ต้อง ถ้าฝึกใหม่ บ่ต้องใส่คอร์ดนะครับเล่นไปพร้อมครูเที่ยงนะครับเล่นพร้อมครูเที่ยงเลยครับดูโน้ตเดี๋ยวทุกคนสิย่อโน้ตลงให้ครับ เห็นบ่ โอเคนะครับประมาณนี้เนาะให้เห็นคอร์ดให้เห็นโน้ต4บรรทัดนะครับเล่นพร้อมกันนะครับถ้าจะได้ฝึกเล่นไปพร้อมกันเลยนะครับวางนิ้ว ถ้าบ่ทันก็รีกลับไปเบิ่งใหม่นะครับรีกลับไปรีกลับไปนะครับเอาไหมนะครับ เริ่ม อีกรอบหนึ่งครับ บรรทัดที่2บรรทัดที่3บรรทัดที่4 2รอบนะครับผม อีกรอบนึงครับ ลาเล ลาทีลาซอนลาทีเลโด เริ่มไหมครับพร้อมกันครับผม เปลี่ยนเสียงก็ได้นะครับ ใช้เสียงอะไรก็ได้ครับผม บ่จำกัดนะครับ คีย์บอร์ดน้อยๆก็เล่นกับฝึกได้ครับผม นะครับกดไปตามนิ้วครูเที่ยงเลยครับ ถ้าบ่ทันท่านกลับไปเบิ่งใหม่นะครับรีกลับไปด้วย บรรทัดที่3ครับ นิ้วโป้งมา เล3ตัว ลาเล ลาทีลาซอนลาที โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือมาตามคำขอเพราะว่าหลายๆคนเองก็บอกว่าอยากให้เฮ็ดคลิปสอนเพราะว่าบางท่านก็ เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับเนาะยังบ่ ถ้าท่านอยาก ได้เบิ่งคลิปสอนนะครับท่านกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับ เมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับของในช่องครูเที่ยงนะครับ พิมพ์เข้าไปก็ได้ว่าครูเที่ยงสอนคีย์บอร์ดนะครับสอนคีย์บอร์ด ก็จะขึ้นมานะครับท่านก็เลือกเบิ่งเอาว่า ท่านอยากเล่นฝึกแบบใดนะครับ มีหลายๆรูปแบบนะครับ มีหลายๆระดับนะครับ เอา2มือแบบมือเดียว หรือแบบอันนี้คือครูเที่ยงภาพตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผม หรือบางท่านบอกว่า ซื้อไม่ จำโน้ตจำตำแหน่งโน้ตบ่ได้นะครับจำคีย์โน้ตบ่ได้เห็นได้เขียนได้บ่เขียนได้นะครับ ท่านเขียนได้นะครับเขียนเป็นดอดอเด็กโดกับดอเด็กก็ได้ เรรอเรือมีมอมาจังซี่ก็ได้หรือจะเป็น C ตัวโดคือ C เนาะตัวโดคือคอร์ด C แล้วก็ในโน้ตตัวเนี้ยนะครับ ในโน้ตตัวนี้คือ เป็นคอร์ดนะครับเด้อนี่ที่ครูเที่ยงหลายๆท่านก็สิงงว่า A M คือหยังตัว G คือหยังอันนี้คือคอร์ดนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านฝึกใหม่ท่านเอาเมโลดี้ก่อนนะครับเอาเมโลดี้เหมือนที่ครูเที่ยงพาเล่นก่อน นะครับผมเอาโอเคนะครับโดนๆมาไลฟ์สด มาไลฟ์สดในรูปแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงคลิปนะครับลงคลิป รีวิวนะครับรีวิวคีย์บอร์ดต่างๆก่อนส่งนะครับผมมื้อนี้ก็ คงสิพอเพียงแค่นี้นะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในช่อง ครูเที่ยง & ครูอ้อน Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ